กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนโดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ คุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวจุลตนุหรือว่าดาววาสนานะครับ ในเดือนนี้มีการยกย้ายราศีนะครับ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสาม ดาววาสนาของคุณสถิตอยู่ที่เรือนสุภานะครับ ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นดวงดวงอุดและก็มหาอุดช่วงนี้วาสนาเข้มแข็งเป็นที่สุดแล้วนะครับ ใน สิบสอง ราศีเนี่ยวาสนาโดดเด่นนะครับ อยู่ที่เรือนสุภาหมายถึงได้ใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าเจ้านายนะครับ หรือถ้าใครทำมาค้าขายช่วงนี้นะยังติดต่อได้รับการช่วยเหลือนะการอุดหนุนจากลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำด้วยนะครับวาสนาโดดเด่นนะครับเรื่องของหน้าที่การงานก็เช่นกันนะครับ ทั้งนี้ดาววาสนาของคุณเนี่ยจะย้ายราศีแห่งกรรมวันที่ สิบห้า พฤษภาคมครับ จะยกไปสถิตอยู่ที่เรือนการงานนะครับตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ตัวโอ้เข้มแข็งต่อเนื่องครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องบอกว่าหน้าที่การงานโดดเด่นนะครับวาสนาโดยรวมเนี่ยมีโอกาสเรื่องของความก้าวหน้าทางด้านการงานเป็นเจ้าหน้าครับ ถ้าเป็นช่วงของการขึ้นเงินเดือนหรือตำแหน่งคุณก็จะได้รับโอกาสนั่นนะครับ ทั้งนี้ครับวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเป็นต้นไป ดาวพระเกตนะครับ จะยกสถิตมาอยู่ที่เรือนตนุของกรรมมาทับตัวคนเองครับทับลัคนาของกรรมชัดเจนว่าช่วงนี้มีโจทย์ความสำเร็จนะครับเฝ้ารอคุณอยู่นะครับถ้าใครที่มีอุปสรรคปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้ก็จะแก้ได้ง่ายขึ้นนะครับ มีผลแห่งสองเดือนเลยนะครับแล้ววาสนาเรือนวาสนามีดาวโจทย์ความสำเร็จมาอยู่ครับช่วงนี้ต้องบอกว่าวาสนาโดยรวมถือว่าดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวจุลกัมมะเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานครับ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสามครับดาวจุลการงานอยู่ที่เรือนการงานนั่นแหละครับเป็นเกษตรต้องบอกว่าวาสนาเรื่องของดวงการงานโดดเด่นเป็นที่สุดนะครับ มันต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วครับ การงานจะดีต่อเนื่องครับใครทำงานเดิมเนี่ยงานเก่าจะดีครับใครทำมาค้าขายก็ช่วงนี้ก็รายได้ดีอยู่แล้วนะครับทำงานทำงานประจำช่วงนี้ก็งานยังคงมั่นคงมีความก้าวหน้าอยู่แล้วครับ และหลังจากวันที่ สี่ พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับจนถึงสิ้นเดือน ดาวพระศุกร์ครับเจ้าเรือนการ การงานของคุณเนี่ยย้ายราศีแล้วนะครับ มาอยู่ที่เรือนลาภะครับ งานมันดีแล้วได้รับผลตอบแทนที่ดีแหมกำนะครับเป็นตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์นะครับ ชัดเจนเรื่องของงานเนี่ยใครทำมาค้าขายเป็นของกิจการร้านค้าช่วงนี้ จะมียอดขายที่ดีเฮงปังขึ้นนะครับเพราะว่ามาสถิตเป็นเรือนลาภะเนี่ยมีลาภผลจะหมายถึงคำสั่งซื้อใหญ่ๆหรือว่าการดีลงานใหญ่ๆได้รับ งานหนักๆแล้วมันได้ ขยันนะครับแล้วมันจะได้สตังค์หนักขึ้นจะหนักครับ ส่วนใครที่ทำงานประจำงานบริษัทองค์กรเนี่ยอาจจะมีงานใหม่ๆงานพิเศษให้คุณมาทดสอบลองเนี่ยลงมืออยากลงมือทำครับมีโอกาสผ่านง่ายผ่านได้แล้วมันก็มีผลงานตีเข้าตาหัวหน้าเจ้านายนะครับได้รับผลตอบแทนในรูปแบบอื่นๆด้วยนะครับ ทั้งนี้ครับวันที่หกพฤษภาคมครับดาวพระพุธเจ้าเรือนลาภะของคุณ ย้ายราศีมาอยู่ที่เรือน สุภะนะครับกลับมาโคจรปกติแล้วแปลว่าลาภผลในช่วงก่อนหน้าเนี่ยอาจจะติดขัดลาจ้าพ่องแต่หลังจากวันที่หกพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ย วาสนาด้านการ ได้รับผลตอบแทนจากการทำงานเนี่ยจะกลับมาดีแล้วนะครับเป็นดวงที่อิงครับผู้หลักผู้ใหญ่ครับใครทำงานบริษัทองค์กรก็มีโอกาสได้รับเงินพิเศษหรือว่างานพิเศษแล้วมาได้ ความดีความชอบพิเศษจากหัวหน้าเจ้านายนะครับ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าก็อย่างที่บอกครับมีโอกาสได้ดีลงานเจรจาสัญญาการค้าการขายนะกับลูกค้ารายใหญ่ก็ได้งานมาเป็นลาภผลนั่นนะครับ ทั้งนี้หลังจากวันที่สิบพฤษภาคมเป็นต้นไปครับเจ้าเรือนสุภาพของคุณเนี่ยมาอยู่ที่เรือนวินานะครับแต่เป็นตำแหน่งเป็นนิดก็แปลว่าช่วงนี้ งานไหนที่มันเคยมีปัญหามาก่อนครับที่มัน เสนอไปแล้วมันติดขัดที่มันถูกตีกลับหรือมาแก้หรือมาดองไว้เนี่ยเอามากลับมาปรับปรุงนะครับมาเสนอหลังจากวันที่สิบพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยมีโอกาสได้รับอนุมัตินะครับมีโอกาสผ่านง่ายครับ ใครเป็นเซลล์เป็นนายหน้าเป็นพ่อค้าช่วงนี้ อย่างที่เคยติดขัดอยู่ครับลูกค้ามัน ลองกลับมาติดต่อดูครับหรือว่านัดหมายให้ดีนะมีโอกาส หยิบจับงานเก่างานพวกเนี้ย มีโอกาสเสนอแล้วมันผ่านง่ายปิดการขายได้เร็วขึ้นนะครับ โดยในเดือนพฤษภาคมนี้หากเจ้าลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงทางด้านการงานควรไปกราบสักการะขอพร จากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเจ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระพุธครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีสิงห์ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญกระดุมพระเรื่องของการเงินการหารายได้นะครับในเดือนนี้ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนสุภะนะครับ แปลว่าช่วงนี้การเงินการหารายได้ยังคงดีครับมีความก้าวหน้ามีการพัฒนานะยอดขายรายได้ที่ดีที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้นะครับ ในช่วงวันที่สองถึงห้าพฤษภาคมครับดาวเจริญการเงินคุณโคจรวิปริตนะครับคือการถอยหลังนะครับมาอยู่ในช่วงนี้อยู่ที่เรือนมรณะด้วยนะครับคือการหารายได้ช่วงนี้ อาจจะติดขัดหรือว่ามันรายได้ไม่ได้ต่อเนื่องหรือบางครั้งมันมีรายจ่ายนะครับเป็นส่วนรั่วไหลครับมันยากคือถ้าขายมาค้าขายเนี่ยอาจจะมีต้นทุนที่สูงขึ้น แนะนำว่าถ้าใครประกอบกิจการร้านค้าเนี่ยก็ต้องเตรียมการให้ดีนะครับ แต่ทั้งนี้ดาวพระพุธเป็นนิจก็แปลว่าอ่อนกำลังลงก็คือมันก็มีผลมานักครับช่วงแค่ สี่ห้า วันนี้นะระมัดระวังนิดนึงครับใครเป็นมนุษย์เงินเดือนช่วงนี้ก็เตรียมการเรื่องของเงินเก็บให้ดีนะครับหรือรักษารายได้ให้ดีเตรียมการล่วงหน้าเพื่อมีรายจ่ายฉุกเฉินนะครับก็ระมัดระวังน้อยนะโดยเฉพาะอาจจะมีรายจ่ายจากการเดินทางไกลหรือว่าติดต่อทำงานตั้งไกลเนี่ยหรือว่าเรื่องของยวดยานพาหนะครับต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ และหลังจากนั้นนะดาวจะโคจรปกติแล้วนะครับการทำมาหารายได้ของคุณก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วครับ ทั้งนี้เรามาดูที่ ดาวพระศุกร์ครับเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย การดูแลค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งวันที่ หนึ่งถึงสามครับดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ที่เรือนการงานก็แปลว่าช่วงนี้ การจับจ่ายใช้สอยยังคงดีครับสัมพันธ์กับการงานก็แปลว่ามีรายจ่าย ส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องของการยากการยากงานนะครับ แต่หลังจากวันที่สี่พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระศุกร์ ย้ายราศีมาโยกเข้าสถิตอยู่ที่เรือนลาภะนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าการดูแลค่าใช้จ่ายดีแน่นอนนะครับเพราะมันดีขึ้นกว่าช่วงต้นสัปดาห์ครับ จะมีโอกาส รายได้ที่ดีขึ้นอยู่แล้วนะคุณยัง ควบคุมค่าใช้จ่ายไว้ได้นะครับ การมีเงินต้องบอกว่าเหลือกินเหลือเก็บครับการเงินคล่องตัวช่วงนี้เก็บ หอมรอมริบไว้ได้นะครับ โดยในเดือนพฤษภาคมหากเจ้าลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูป ปางสายญาติครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้แปดบาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีสิงห์ คุณมีดาวพระราหูเป็นดาวจุลปัตตนิเรื่องของคู่ครองและก็คนฮักนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็ยัง ครองตำแหน่งเทวีโชคนะครับอยู่ที่เรือนสุภะ ความฮักโดยรวมถือว่าดีนะครับใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วจะเป็นความฮักแบบ เข้าอกเข้าใจกันนะครับความฮักแบบผู้ใหญ่เนาะแล้วก็หมายถึงมีการสานสัมพันธ์นะครับพัฒนาความสัมพันธ์แล้วมีการเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวครับและดาวยังอิงครับผู้รักผู้ใหญ่นะ ครอบครัวเนี่ยสนับสนุนกันดีนะครับ สำหรับผู้ที่ยังโสดดูติดดาวพระศุกร์ขำๆนะครับช่วงนี้วันที่หนึ่งถึงสามดาวพระศุกร์อยู่ที่เรือนการงานของคุณนะครับตำแหน่งเกษตรแล้วก็อุดมเกณฑ์ต้องบอกว่าคุณจะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนักเป็นพิเศษนะมีโอกาสได้เจอหรือว่ามีคนมาถูกใจคุณแน่นอนนะครับในเรื่องของการทำงานตัวเองอาจจะมาจากพบเจอกันจากงานที่เนี่ยอยู่หรือว่าการประสานงานนะครับ มีอาชีพเรื่องของการงานอาชีพวิชาชีพแบบเดียวกันกับคุณนะครับก็อู้คุยกันได้ถ้ามาในช่วงนี้แต่หลังจากวันที่สี่พฤษภาคมต้นไปเนี่ย ดาวพระศุกร์โยกสถิตอยู่ที่ลาภะนะครับเป็นอุดมเกณฑ์เหมือนเดิมครับต้องบอกว่า อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วนะครับมีโอกาสที่จะหน้าที่การงานมาสนับสนุนกันนะครับแล้วก็ดวงมาสนับสนุนเรื่องของ โชคลาภด้วยนะครับกะสำหรับดวงความฮักต้องบอกว่าโดดเด่นนะครับช่วงนี้คนที่ยังโสดกะอู้คุยกันได้นะครับ จะได้กะต้องดูดูใจกันยาวๆหอมกำแล้วก็ปรึกษาญาติผู้ใหญ่ของคุณนะครับเพราะว่าเรือนกูครองเจ้าเรือนกูครองอยู่ที่เรือนสุภะเนี่ยต้องอิงผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหลักนะครับ โดยในเดือนพฤษภาคมหากเจ้าลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงแต่ด้านความฮัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางไสยาสน์ครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้แปดบาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงโจกลาภ เจ้าลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวจุลลาภะที่แปลว่าโชคลาภที่ได้รับจากคนอื่นนะครับช่วงวันที่สองพฤษภาคม ดาวพระพุธสถิตอยู่ที่เรือนมรณะนะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้เลขนำโชคคุณก็คือเลขเกี่ยวกับ ตัวคุณเองครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดเลขอายุหรือเลขใต้เบอร์หรือเลขใต้บัตรประชาชนของคุณนะครับหรือเลขห้าครับ ต่อมาในช่วงวันที่หกพฤษภาคมจนถึงสิ้นเดือนนะครับ ดาวจุลลาภะดาวพระพุธนะครับยกสถิตอยู่ที่ ราศีเมษนะครับคือเรือนสุภะนะครับช่วงนี้ เลขนำโชคของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับป่อครับเลขวันเกิดปีเกิดของป่อครับ โดยในเดือนพฤษภาคมหากเจ้าลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางไสยาสน์ครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้แปดบาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ